อะไรอ่ะ
กูง่วง
ง่วง และเอาหลอดมาทำไมอ่ะ
ดูดม้า
หายม้าไม่ใช่น้ำหวาน
เออ มองโลกในแง่ดี
เห็นเท้ามา สัมผัส ลองมนปัด เธอพี่ เฝ้ายืนดู ให้รู้ดี อักษร ที่มีบนดิน เขียน ว่าอรยอ อักษรย่อ ยืนยัน นึกไม่ได้ ไหว ไม่ทัน ดูไม่เป็นอัน เป็นชิ้น ขอบคุณนะคะ
มันก็พูดได้นี่นะ เกี้ยังขอบคุณอยู่เลย
อ้าว
ชื่ออะไรฮะ
ไม่ขอบคุณเขาล่ะ
ขอบคุณ
เป็นหมาพูดไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูดิ คนนกสวยวะ
นะ
คนนกมึงสวยวะ
สีขาวเหมือนขนม้าเลย
นั่นน่ะสิเหมือนกันเลย
คนนี้ลิเกแม่ยกแกยิ้มใหญ่เลย
อรยอ
ปล่อยปล่อยเขาอายเดี๋ยวเขาหยุดเอง
เดี๋ยวช่วยนึกสิอรยอคืออะไร มันเป็นอักษรย่อแต่มันย่อมาจากอะไร
อรยอ อรยออายแล้วนะอายแล้วอายเริ่มอายแล้วอรยอเฮ้ยอรยอ
อรยอ
อะไรยน
นึกได้แค่นี้หรือไง
อะไร
อรยอ
ไม่ใช่มาเสียงกงเหรออะไรอ่ะ
อาจจะเป็นชื่อคน
ชื่อคน
อรยอ
อรยอ
ชื่อคน
อะไรวะ
องค์ราชบุตรอารยัน
คนละเรื่องกัน ฝ่าบาทมาดูม้าดีกว่า
อรยอ
ม้าม้า
อรยออะไรล่ะ
เขียนว่าอะไรวะอรยอ
เธอ เป็นหญิง
เฮ้ย
มี บา เธอนั้นถูกสาปเป็นมา เขียนอรยอ อรัญญา
เฮ้ย อรัญญา
อรัญญานี่มันอรัญญา
ฝ่าบาทอรัญญา อ้าวหายแล้วเหรอ อรัญญา
อรยา
บอกแล้ว
จริงเหรือนี่
ว่าดูดดูดขึ้นแป๊บเดียว
เชิญรับรางวัลด้วยครับ
ขึ้นแป๊บเดียวที่ดูดไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าติดน้ำแข็ง
น้ำน้ำน้ำพี่บอย
เป็นน้ำแหละ กูนี่ทำให้ดีหมดนะ
เอออย่าเขินสิ
ขอบคุณครับ นะ
ฮะพระพี่นางอรัญญา เจ้าแฉคุณศรราม
พระเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำไมพระพี่นางอรัญญาถึงได้กลายเป็นม้า
กระหม่อมฉันไม่รู้พระเจ้าค่ะ
ทำไมเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
เขียนอรยอ อรัญญา ก็ แปลภาษา รู้สิ้น
จริงแล้วฉันเชื่อ อรัญญา มาหยาดน้ำตา ไหล
พระบิดารัญญา
แบะ แบะ แบะ
อะไร
แบะ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
แพะ
แพ้ร้องไง
แบะ
มา
แบะ
แพ้ร้องก่อนได้ไหม
แบะ
มันนั่งฮีแบะอยู่ได้ เอ้ย อะไร
หนูนี่
ทำไม
หมานั่ง
นั่งเฉยๆนี่เดี๋ยวเคลียร์ฮีแบะกับกูก่อน
พระพี่นางรัญญา เพราะเหตุนี้ใช่ไหม ที่พระพี่นางรัญญากลัวว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์จะไปมีรักใหม่ เพราะว่ามันจะทำให้พระพี่นางรัญญาต้องคำสาป กลับกลายร่างเป็นม้าขาว กระหม่อมฉันไม่อยากจะเชื่อเลยพะยะค่ะ ถ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้รู้ เสด็จพี่สุภสิทธิ์ ต้องเสียใจไปไม่น้อยกว่ากระหม่อมฉันอย่างแน่นอน กระหม่อมฉันจะทำยังไงดี มันพอจะมีวิธีลบล้างคำสาปนี้หรือเปล่าพะยะค่ะ
หมาหมุน
มันหมุนตัวให้เถอะโอ้โห
แบะ
ถ้านั่นม้าหมุน นี่ก็บานาน่าโบ๊ทอะเซ่
ไม่ต้องมายุ่งกับเขา
อ้าวพูดได้แล้วเหรอ มึงเงียบตั้งนานนะคิดถึงมึงจังเลย
อุตส่าห์ลากขึ้นฝั่งแล้วนะ กระหม่อมฉันจะขอเป็นช่วยเป็นคนช่วยพระพี่นางรัญญาเองพี่ยะค่ะ
กวนเขาทิพย์เหรอ
โอ้นี่หรือ อรัญญา คือมา เขา
เซ็นเซอร์ไว้
ฟังเรื่องราวเป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับถ้ำพ่อปู่เคยอยู่กิน ต้องกลับถิ่นจากสอนสิง วิ่งเข้า พลอย
เอ้ยเรานั่งมองพิสดูก็ รู้ดี นายเรา ไป ที่ เขาสามมุก
มึงจะไปทำไมล่ะ
อุ้ยอุตส่าห์หลบได้แล้วเชียว
ไปทำอะไร
อะไรอ่ะ ไปดูลิง
อ่านดีๆเดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่องหรอก
เอาดีๆเอาดีๆ เอาเหยียบตัวหนังสือแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วมึงไปตีทำไม มึงตีทำไม มึงตีทำไม กูอยากจะฆ่ามึง เป็นไรวะ
ก็เขาเหยียบตัวหนังสืออ่ะ
มึงเหยียบแค่นั้นเป็นไรวะ
ไม่เป็นไร
พรุ่งนี้ไปเอ็กซเรย์เลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรห่วงจริงไม่ได้ยิ้มทำไมเนี่ย
ผมร้องไห้แล้วมันตึงบ่ ตี มาตีหัวหน้า
เอ้ยไม่ไม่ตี พรุ่งนี้ไปหนังเอ็กเลยนะ
เฮ้ย เป็นเลย
เอ็กซเรย์
เออเอ็กซเรย์อะ
อย่าอย่าอย่าทำให้กูเห็นอีกนะ
ทำไมต้องพรุ่งนี้อ่ะ อ่านอ่านไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ็บนิดหน่อยหน่อย
ดีดีดี
ให้ไปหา พานทอง ที่เขาสามร้อยยอดและให้นำพานทองมา
อ่านไปไหนเขาเขียนตรงนี้ โอ้โหเล่นลิเกไม่น่าเป็นหัวหน้าคนเนี่ย
ไม่เกินไปมึงเกินไป พรุ่งนี้กูไม่ยกมือไหว้มึงแล้ว มึงไปขอโทษเขาเลยมึงไปขอโทษเขา
จะขับตายเขียนตรงนี้
กูบอกให้ไปขอโทษ นั่งลงกูเข้า กูเข้าขอโทษหัวหน้าเลย
นี่กูฆ่าคนตายไปเนี่ย
อย่าเถียง ขอโทษ นั่งลงเดี๋ยวนี้นะไอ้เชิดหมอฮะ
เดรัจฉาน
แป๊บนึงพ่อกูอยู่ไหนวะเขาไม่คิดจะช่วยบอกกูเลยไง
หากินไส้
นั่งลง ขอโทษเลย
ซิดเดล
ขอโทษพี่พูดอะไรไปผิดขอโทษ
ที่พูดอะไรผิดไป ให้อภัยผมด้วยนะ
มึงไม่จริงใจอ่ะ มึงไม่จริงใจอ่ะ พ่อให้ไปมันว่าพ่อ
ตีสองแม่งเลย
ตีสอง ตีสอง ตีเข่าไง
ยังเห็นตีเข่า
ไม่อาจเจ็บมือ
ไม่เป็นไรเนี่ยหาพานทองมาลองเลือดจากทรวงอกเมียน้อยและให้นำไปรดร่าง ม้าขาวจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม พานทองเขาสามร้อยยอด พานทองอยู่ไหนอะ
พานทองอยู่ไหนวะ
ชลบุรี
นี่มันอำเภอพานทองเอาพานทองจริงๆดิ พานทองจริงๆที่ไหน
มีที่หนึ่ง ดูไบ
พานทองอะไรอยู่ดูไบ
เอ้าพาทองแท้ไง ใช่ไหม ใช่เลยเขาบอกใช่ นะเขาบินกลับมาแล้ว
อยาก
แม่เนอะแม่แว่ว่าเขาติดคุกสิบกว่าวันใช่ป่ะ
ของมีทำเหี้ย หน้าผมผม ผมเดี๋ยวผมไม่ว่างนะ
ทำไมอ่ะ
ผมตากแมวไว้เดี๋ยวไปย่างมันกินเลย
เฮ้ย จับมาย่างไว้เดี๋ยวแมวมันกิน
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ อย่าไม่ต้องมาถามไม่รู้ ไม่รู้นู่นไม่รอดไม่รอด
เออพระบาทเอาไงดีเพคะเรื่องพานทอง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
และแล้วทั้งสี่ก็แยก